สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสามสถานที่ท่องเที่ยวที่ฮิตในโซเชียลมีเดียจีนทำไมคนจีนแห่กันไปตรงนั้นมีอะไรน่าสนใจเราไปดูกันไป สวัสดีครับขอบคุณครับ เก้าเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบสี่บาทครับ
ขอบคุณครับผมมาถึงที่แรกแล้วนะครับวัดอรุณถ้าอ่านไม่ผิด คนจีนเขาทำไมชอบมาที่นี่ เต้นเต้นเต้นเช่าชุดไทยถ่ายรูปครับ สวัสดีครับ เช่าชุดไทยครับ
เช่าค่ะเช่าชุดเลยค่ะสามร้อยตัวเอง
มีชุดนี้ไหมครับ
อ๋อมีค่ะ
เอาชุดนี้ครับ
อ๋อได้
อ่าครับ แล้วมีอันนี้ใส่ไหม
มี ใช่มีค่ะสามร้อยบาท
โอเคได้ได้
โอเคค่ะเดี๋ยวชำระเงินก่อนนะ
ครับ
เอา
โอ้
เดี๋ยวถือไว้นะคะ
ได้ได้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอรอตรงนี้รอต่อแถว
รอต่อแถวครับ ชุดนี้ วันนี้อยากเปลี่ยนเป็นผู้หญิง นี่นะครับ ต้องต่อแถวก่อนนะครับ แต่คนยังไม่เยอะครับ อ่า ทัวร์จริงยังไม่ลง น่าจะมีเด็กคนเกาหลีกับคนไทยครับเขาแต่งเบาๆเป็นเสร็จแล้วครับทุกคน เสร็จแล้วครับทุกคน ผมสวยไหมครับ เฮ้ยเช่าชุดคือสามร้อยแล้วก็แต่งหน้าคือหนึ่งร้อยถ่ายรูปคือพันห้านะครับผมสวยไหมครับไงคนจีนมาแล้ว เข้ามาแล้วนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ต้อง ชื่อดินครับ
โอเค ผมชื่อเลี่ยงครับ
เลี่ยง ชื่ออะไรนะ
ชื่อเลี่ยงครับ
เลี่ยง
ครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเลี่ยงต้องซื้อตั๋วตรง
โอเคได้
คนคนไทยไหมเนี่ยไม่ใช่เนาะ
คนจีนไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่
โอเคต้องซื้อตั๋วตรงนี้
<laughs> อ่าซื้อตั๋วครับ
ค่ะกี่ท่านคะ
หนึ่งท่านครับ
สองร้อยค่ะ
ได้แล้วค่ะ
拿水，一个人拿一瓶水。
ขอบคุณครับ
ครับก็เดี๋ยวสแตมป์
อ่าให้พี่ครับผมมีแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวให้
นี่นี่ทางนี้
อ่ะโอเค
คนจีนเขามาถ่ายเยอะไหมครับ
เยอะ
<laughs>
เยอะอยู่ครับส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน
อ๋อส่วนใหญ่เป็นคนจีนครับ
ใช่
ว้าว สวยมากครับ อลังการ
สวย
ขอบคุณครับ <laughs>
สีฟ้าสวยน่ารักอ่ะ
มา
แถวนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเค
อาจจะเดินถอยไปนิดนึงถอยไปนิดนึงโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ หนึ่งสองได้ได้ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งหนึ่งสอง โอเค ดีแต่สองมือโอเคจับที่หน้าเท้าข้างหน่อยอ่านั่นแหละหนึ่งสอง
พี่มีกี่ที่ครับ ถ้าถ่ายต้องถ่ายกี่ที่ครับ
โอ้มีมีหลายที่เลยครับแต่เราถ่ายในภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง
อ๋อครับแล้วพี่ต้องถ่ายวันละกี่คนครับ
จริง วันโอ้วันละกี่คนจริงๆเรานับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก็เป็นกลุ่มประมาณ สี่ สามสามถึงห้ากลุ่มก็คือสามถึงห้ากลุ่ม
อ๋อครับ
ใช่ประมาณนี้ครับโอเคผมอยากให้คุณ CHEN LIANG เดินอีกรอบนึงหนึ่งสองสามมาดีดีดีโอเค
ในข้างหน้ามีแต่คนจีนครับ
ใช่คนจีนเยอะเห็นผมบอกแล้ว
แต่ไม่ค่อยมีคนไทยมาถ่ายหรอกครับ
ไม่ค่อยครับ
อ๋อโอเค
คนไทยน้อยเพราะว่าคนไทยเขาอยู่ในประเทศนี้อยู่แล้วไงเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อครับ
ใช่เขาก็จะแบบทยอยกันมา
แล้วแต่ก่อนเขามาถ่ายไหมครับหรือว่าเริ่มจากคนไทยมาถ่ายแล้วก็คนจีนเขาเห็นเขาก็มาถ่ายด้วยครับ
อืม จริงๆน่าจะที่มันดังเพราะว่าน่าจะเริ่มจากคนจีน
อ๋อครับ
แต่จริงๆแล้วเขาก็มีถ่ายมาก่อนหน้านั้นแล้ว อ่าแต่จริงๆถ้าเกิดเอาให้มันเป็นไวรัลก็คือเพราะน่าจะเป็นเพราะคนจีนแล้วก็มีคนจีนเข้ามาถ่ายเยอะ
อ๋อครับ
ประมาณนี้
แล้วเช่าชุดไทยก็เริ่มจากเมื่อก่อนก็มีแล้วใช่ไหมครับ
มีครับมีเมื่อก่อนมี
อ๋อ
มีตั้งนานแล้วล่ะครับ
ตั้งนานแล้ว <laughs> ตั้งตั้งแต่คนจีนยังไม่มาครับ
ใช่ใช่ชุดไทยมีมาตั้งนาน ใช่ครับตั้งแต่คนจีนยังไม่มามีเช่าเช่ามาก่อนหน้านั้นแล้ว
อ๋อ พี่คิดว่าที่จุดไหนสวยที่สุดครับ
จุดไหนที่สวยที่สุด
ใช่ครับ
มันจะเป็น โบสถ์ที่อยู่ข้างใน แต่
อ่า
ตรงนี้ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ โอเคจะอยู่ข้างในนู้นจะเป็นที่สุดท้ายที่เราไปแต่ว่า วันเนี้ยเราขึ้นกันเราขึ้นไปถ่ายที่สวยสวยไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเขาปิด เขาปิดซ่อมแซมปรับปรุง
โอ้ครับ มีหลายคนก็มาถ่ายมุมนี้ครับ
อ่าใช่
แล้วแต่ก่อนคือใครอยู่วัดนี้ครับอยู่ที่นี่ครับอาศัยอยู่ที่นี่
ใครอาศัยอยู่ก็พระครับ
อ๋อพระมีแต่พระ
มีพระแล้วก็มีเด็กวัดเด็กวัดก็คือคนธรรมดาที่ไม่เป็นพระแต่ว่ามาอาศัยอยู่ที่วัด
อ๋อครับ
อ่าหนึ่งสองสามเต้นมาดีดีดีโอเค
จริงๆชุดนี้คนไทยเขาเรียกเรียกว่าอะไร
ชุดไทย
อ๋อก็เรียกว่าชุดไทยเหมือนกัน
ใช่ครับเขาเรียกว่าชุดไทยเหมือนกัน
แต่ว่าข้างหลังผ้าก็คือเขาเรียกว่าผ้าสบายครับ
อ่า ชิ้นนี้เรียกว่าสบาย
อ๋อคนต่างชาติเขาก็มาถ่ายด้ว คู่รักสองคน โอเค สวยมาก
โอเคหนึ่งสองสาม
พี่คิดว่าผมแต่งเป็นผู้หญิง
อืม
สวยกว่าหรือว่าแต่งผู้ชาย
แต่งผู้ชายหล่อกว่า
<laughs> แต่งผู้ชายหล่อกว่าครับ
<laughs> ใช่ผมก็ทำตัวไม่ถูกเลย
แต่ส่วนมากเขามาแต่งเป็นผู้ชายใช่ไหมไม่มี
มี
ผู้ชายเขามาแต่งเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
มีครับแต่น้อย
อ๋อน้อยครับใช่ใช่ผมอยากมีความแตกต่างก็เลยแต่งเป็นผู้หญิงครับ
น้อยคนใช่ อ๋อถ้าคุณเหลียงแต่งเป็นผู้
<laughs> เพราะว่าแต่งเป็นผู้ชายมันธรรมดาครับเกินไป
อ่าถ้าถ้าถ้าคุณเหลียงแต่งเป็นผู้ชายนะจะหล่อมากเลย
ใช่ <laughs> ขอบคุณครับ
จะหล่อมากๆเลย very very handsome หนึ่งสองสามเดินมาโอเค
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอโทรศัพท์หน่อยส่งรูปส่งรูป
ถ่ายเสร็จแล้วครับสนุกมากครับไม่เคยคิดว่าจะแต่งชุดไทยครับแล้วก็เป็นชุดผู้หญิงเดี๋ยวเราขอแวะไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปที่สองครับทุกคนควรจะมาตอนเช้านะครับตอนนี้แต่เริ่มจะแรงแล้วร้อนแล้วครับมาตอนบ่ายน่าจะไม่ไหวครับแต่ตอนบ่ายคนก็ยิ่งเยอะขึ้นถ้าถ่ายต้องใช้เวลานานนะครับเพราะฉะนั้นมาตอนเช้าถูกแล้วจะได้ไม่ได้มีคนเยอะมากถ่ายได้สบายๆครับโอเคตอนนี้ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ที่สองแล้วไปกินข้าวก่อนนะครับเมืองไทยร้อนมากแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ที่ไปวัดปากน้ำนะครับ
ครับขอบคุณครับมีมีข้าวขายใช่ไหมครับครับครับมีเมนูไหมครับหรือว่า
โต๊ะเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ดูได้เลยจ้า
เอาข้าวกะเพราหมูครับดูน่ากินเนาะว้าอร่อยอยู่นะข้าวโอเคอร่อยที่ที่สองวัดปากน้ำครับพี่ครับอันนี้คือทางเข้าใช่ไหมครับที่ขึ้นขึ้นเรือ
ใช่ครับ จะไปเรือเหรอ
ใช่ขึ้นเรือคือตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไปเรือทางนู้น
มาเรือใช่เปล่ามาเรือหรือว่า
มาเรือแล้ว
ไป
มาแล้วกำลังจะขึ้น
กำลังจะไป
เอ่อกำลังจะไปเรือที่ดูพักใหญ่ๆ
อ๋อนี่นี่นี่ได้ได้
พักใหญ่ๆ
ได้ได้ได้
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่นี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาบอกให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กี่คนอ่ะ
คนเดียวครับ
อ๋อนั่นแหละไปเลยเนี่ยน้อง
<laughs> ครับ
เนี่ยเดินไปเนี่ยเดินไปนี่อ่าแล้วก็เดี๋ยวมีมีผู้ชายอยู่
เดิม โอโอเคครับที่แล้วก็ขึ้นเรือไปดูพักใช่ไหม
ใช่ใช่ดูพระดูอะไรได้เลย
อ๋อ ขอบคุณครับ
ได้เดี๋ยวครับ
อันนี้คือ
อ๋อ
ขึ้นเรือไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เท่าไหร่ครับ
คนละสามร้อยคนเดียวใช่ป่ะ
ใช่คนเดียว
คนเดียวสามร้อย
เอ่อคือกี่นาทีหรือว่า
ยี่สิบนาที
เมียวเมียว
เดี๋ยวจ่ายตังค์ที่ผมเลย
เมียวเมียวนอนอยู่ครับ
ลุงออกเลย คนเดียว อ่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์ที่ผมเลย
เอ่อ
เดี๋ยวนั่งเรือลำนี้
สสแกนได้เหรอยังไม่มีเงินสด
อ๋อได้สแกนได้
เดี๋ยวเราสักครู่
ไว้อะสวย
คนจีนมานี่เยอะใช่ไหมครับครับ
เยอะ เยอะ โอเค
ครับ
ลงลำนี้ มีร่มนะฮะ
ได้
มีร่ม
ค่ะขอบคุณครับ ตรงนี้ใช่ไหม ขอบคุณครับ นั่งนั่งข้างหน้าได้ไหมครับโอเคได้ เอาทุกคนดู อากาศดีมาก ว้าวอันนี้เหรอครับ พักที่คนจีนชอบมาดู สวยเลยเว้ยแต่กำลังน่าจะ ซ่อมอยู่หรือว่าก่อสร้างอยู่ครับ ตรงนี้ก็มีอีกพักนึงด้วย มีขายของด้วยอ่ะ
ฮัลโหล
ไอ้ ขาของบาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค
เอาไหมจ๊ะดูก่อน เรือ
อ๋ออันนี้เรือครับ
อันนี้ตุ๊กตุ๊ก
อ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
น้ำไหมจ๊ะ จ้า
มีเมียล้ำเก๊กฮวยไหมครับ
อ๋อเก๊กฮวยหมดแล้วเลี้ยงโชเฟอร์ไหมเลี้ยงโชเฟอร์ป่ะ
โชเฟอร์คืออะไรครับ
ยี่สิบบาท เลี้ยงคนเรือไหม
อ๋อเหลียงคุณเรือใช่ไหมครับ
เออ
โอเคโอเค
อ่า
ครับ เดี๋ยวจ่ายให้ครับ พี่เอาให้นะคะเอาให้พี่ครับ ไม่มีเก๊กฮวยอ่ะอยากกินเก๊กฮวยมากกว่า พี่อันนี้ชื่ออะไรครับ
วัดขุนจันทร์ วัดขุนจันทร์
อ๋อวัดขุนจันทร์
เออเนี่ยฟิตฟิต
ครับ วัดขุนจันทร์
เอออันนี้อันนี้วัดปากน้ำ
ครับ <laughs> อ๋ออันนี้วัดพระวัดเอ่ออันนี้พักใหญ่ๆ
ปากน้ำวัดปากน้ำ
วัดปากน้ำครับ
เออ
แต่เขากำลัง ก่อสร้างใหม่ใช่ไหมครับ
เออกำลังก่อสร้างก่อสร้าง พ่นสีอ่ะพ่นสี
พ่นสีครับ
เออพ่นสีให้สวย
อ๋อพ่นสี สีไม่พอละครับ <laughs> อ๋อไม่สวยก็เลยพ่นสีใหม่ครับอ๋อโอเค
พอพอมันไม่สวย เออ ใช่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 ไม่สวยทำใหม่ เออ
<laughs>
มานี่มานี่
ใครใครสร้างครับ
วัดวัด
อ๋อวัดสร้างครับ
หลวงพ่อ
อ๋อครับ
หลวงพ่อ
ผมพ่อโอ้ผมพ่อคือใครครับ <laughs> นี่นะครับกลับไปแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย กี่ตัว
ピカチュウ。
มันยังมีเรือนี้มีภาษาจีนแนะนำอ่ะมีภาษาจีนให้คำแนะนำครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมกลับมาเธอตื่นแล้วเหรอ เมียวเมียว ทำไมหันหลังไม่สนใจผมเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย ร้อนมาก เอ๊ะ一定要长长的泰式奶。อ่ามีสตรอเบอรี่ปั่นสั่งแก้วหนึ่งดีกว่า มันร้อน สั่งสตรอเบอรี่ปั่นครับ ขอบคุณครับ อ่า สดชื่น เดี๋ยวเราจะไปหาที่ที่ถ่ายรูปกับพระก่อนนะครับ แล้วค่อยไปที่ที่สามที่สุดท้ายนะครับ พี่ครับ
ครับผม
ถ้าถ่ายรูปกับพระต้องไปทางไหนครับ
อ๋อข้ามสะพานเลี้ยวซ้าย
ตรง ข้างสะพานเลี้ยวซ้ายเอ่อ
อ่า อ่า
มีซอยเล็กๆใช่ไหมครับ ที่เดินไป
ใช่
โอเคได้
โอ้ไกลเดินไกลมันร้อน เดินเข้าตรงเข้าไปเลยเห็นองค์พระเลย
กี่ โอเคกี่กี่โลครับ
อ่า ฮะ
กี่กี่โลครับ
กี่กิโลเหรอถ้าเดินไม่ไม่เห็นพระเลยนะพระองค์ใหญ่เลยนะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาก่อนครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ข้าม ข้ามสะพานเลี้ยวซ้าย
ถ้าไม่กินน้ำปั่นอะคือไม่ไหว ถ้าอากาศนี้ พี่ครับที่ถ่ายรูป กับพักใหญ่ๆตรง
อู่เรือคาเฟ่ครับ
อยู่ในคาเฟ่ใช่ไหมครับ
ใช่จะเห็นองค์พระเห็นอะไรหมดเลย
ที่เป็นซอยเล็กๆแล้วก็เดินไปใช่เลยครับ
ใช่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 ไปไหมครับ
เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทครับไปถึงเลย
ได้ครับครับ ไป ขอบคุณครับ ขอเวลาไปถ่ายรูปกับพักก่อน ซอยนี้มัน เสี่ยวจริงๆว่ะ ไม่มี ไม่มีหมาใช่ไหม เรื่องไม่กลัวผีอะ เรื่องกลัวหมาริมทางอยู่ดีๆโผล่ขึ้นมา ถ้าโดนกัด ทีนี้มันจบแล้ว ถูกแล้ว มาถูกทางแล้ว จุกเช็คอินถ่ายรูป บุกเลอ คาเฟ่มีค่าตั๋วด้วยเหรอครับ สวัสดีครับ
ไปสวัสดีครับ ไป ticket ซื้อตั๋วครับค่าเข้ายี่สิบบาท
ถ่าย อ๋อครับ
เอาไปเป็นส่วนลดค่าอาหารได้ยี่สิบบาท เอาเป็นลดได้ค่าอาหารยี่สิบบาท
ค่าค่าอาหารด้วยใช่ไหมครับ
อืมอันนี้ลดอันนี้ลดแต่ว่าซื้อซื้อตั๋วก่อนยี่สิบบาท
โอเค ได้ได้ครับ
นี่ที่ Thank you.
แต่ก่อนอันนี้เป็น สร้างเรือเหรอครับอ๋อก่อสร้างเรือครับ
หูเรือ
ขอบคุณครับอ๋อ ตั๋วกาแฟคิดว่าเป็นตั๋วอะไรครับว้าวจุดถ่ายรูปครับที่นี่ครับ โอเค ถ่ายรูปเสร็จแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณครับ มาถึงที่ที่สามแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปถามคุณก่อนต้องขึ้นเรือตรงไหนครับขอโทษนะครับขึ้นเรือต้องขึ้นตรงไหนครับ
เนี่ยโอ้ตรงไปเลี้ยวขวา
โอเคขอบคุณครับ
ตรงไปเลี้ยวขวา
ตรงนี้เป็นตลาด ขายหลายอย่างเลย หุย ที่นี่มีกบย่างขายด้วย ขึ้นเรือตรงนี้เหรอครับพี่
ใช่ครับ ไป นั่งเรือแล้ววนคลองประมาณสามสิบห้านาทีสี่สิบนาทีแล้วก็กลับมานี่
อ๋อเดี๋ยววนแต่วนไปมีอาหารให้กินใช่ร้านอาหาร
ไม่ไม่มีฮะที่นี่จะ
แค่แค่วนไปเรื่อย
ใช่ใช่ดูธรรมชาติตามคลอง
ๆอ๋อครับ โอเคครับเท่าไหร่ครับ
เอ่อ มากี่คนครับคนเดียว
คนคนเดียวครับ
คนละหนึ่งร้อย
คนคนละเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสแกนจ่ายได้ไหม
ได้อย่านั่งรอแป๊บหนึ่งประมาณห้าคนหกคนออกแหละ
โอเค ได้ โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่ต้องเต็มลำนั่งรอแป๊บหนึ่ง
ผมเป็นคนเล่นนะครับแต่ข้างหลัง มีเด็กคนจีน มีขายผัดไทยด้วย โอ้ขายกล้วย เออมีขายไก่ กล้วยทอดมั้ง แต่ว่าไก่ทอดข้างๆก็เป็นตลาด เอ้ยน่ารักจัง จริงๆก็คือมาดูบรรยากาศ จริงๆดีมากนะครับ ชิลมาก กลับมาแล้วครับ โอ้ยมีลง ว่ายน้ำอ่ะ ลงตกลงไปเหรอครับ
เอ๊ะบอกแขกแกให้ทำโทรศัพท์หล่นน้ำไปเดี๋ยวงมให้
อ๋อโทรศัพท์มีคนโทรศัพท์ตกน้ำ เออ ขึ้นมาแล้วครับ เมื่อกี้เสิร์ชที่ Google อันนี้คนไทยเรียกว่า ล่องเรือเหรอครับ เดี๋ยวขอไปดูตลาดที่นี่มีอะไรน่ากินนะครับสั่งมาจานหนึ่งมากินก่อน ก๋วยเตี๋ยวเรือน่ากินเลย สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือมากินดีกว่าสั่งหมูน้ำตกเส้นหมี่ครับ
ครับ มีน้ำตก ชามหนึ่งนะครับ
ใช่ครับธรรมดาครับ
ครับผม เออชื่ออะไรครับ
ชื่อเลี่ยงครับ
คุณเลือก
เลี่ยง
คุณเหลียง คุณเหลียง เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ได้ครับ อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อสิบกว่าปีแล้วครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่าร้อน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  ดูน่ากินเลย อืม ร้านตบหมูประเทศไทยอร่อยมาก หมูชิ้น อืม โอเค
That's actual fact.
ว้า น่าจะตับหมูนะครับ อร่อยครับ น้ำซุปนะครับ กินเสร็จแล้วครับ เหลือแต่ลูกชิ้น ไม่ค่อยชอบกินลูกชิ้นครับ เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าจ้ะ
ขอบคุณครับถูกจังสามสิบห้าบาท